ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นอนไม่หลับเงินล้านเข้าถามหาเศรษฐีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษาท่านมีความกระวนกระวายอยู่ภายในใจในปีนี้ขอทำนายอย่างนี้โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มนะผมก็จริงแต่ว่าเงินล้านมันเข้ามาเยอะจนทำให้ท่านกระวนกระวายคิดว่าเราจะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีอย่างไร ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเกิดขึ้นวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงตามแบบแผนประเพณีและดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ตกตำแหน่งนะครับชะตาที่ดีแล้วนะครับแต่ปัญหาต่างๆมันเข้ามามันทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับมันมีความตื่นเต้นนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการโอนที่พรุ่งนี้จะมีการรับทรัพย์พรุ่งนี้จะมีการปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับผมเอ็มเพสเข้ามาอย่างเต็มนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะทำกิจการการใดท่านจะควรทำให้รอบคอบเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภสังเกตโชคชะตาของท่านให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป อาจจะพลาดพลั้งผิดพลาดกับปัญหาต่างๆกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่างคิดได้ดีคิดได้รอบคอบปรับปรุงแก้ไขด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านปรับปรุงให้ดีนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จถึงเวลาข่าวบุญของท่านแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชะตาชีวิตท่านอาจจะรู้สึกนะครับท้อแท้เสียใจ นะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว นะครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งรอคอยเก็บเกี่ยวผลผลิตเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าววิวาข่าวมงคลบังเกิดนะครับโทษโลกแห่งนะครับจินตนาการภาพของท่านจะได้เปิดขึ้นมานะครับผมเรื่องราวต่างๆข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์นะครับผมใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับก้อนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานข่าววิวานะครับผมหรือว่าจะตกถังข้าวสารได้เงินก้อนใหญ่ นะครับผมใครบางคนจะเข้ามาบอกข่าวดีและข่าวร้ายปะปนกันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นก็ได้ นะครับผมโชคชะตาในปีนี้ควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนนะครับท่านควรจะต้องตัดสินใจทำอะไรขึ้นมาทันทีทันใดอย่างมั่นคงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง นะครับผมโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาผสมเร็จและขอทำนายว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ข่าวดีให้ท่านสุขสมสมหวังตั้งใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอาจจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านอยากได้ลูกชายก็จะได้ สุขสมสมหวังดังใจหมายแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆแบกภาระไว้หนักหน่วง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกทุกทนทรมาน ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นในตัวท่านแล้ว นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเงินเพราะฉะนั้นข่าวดีบังเกิดจะกลัวอะไรล่ะ เมื่อเมื่อถึงบุญกุศลวาสนาเทวดาก็ฉุดไม่อยู่ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับหนุนนำดวงดวงชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยนพัฒนาเป็นไปได้ดีนะครับปูฤาษีส่องแสงให้แก่ท่านแล้วนะครับโอกาสทองโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านในปีนี้จะสุขสมสมหวังนะครับโอกาสทองเข้ามาประเดประดังนะครับผมและเรื่องร้ายๆได้มาลายหายไปสิ้นดวงชะตาเปิดนะครับผมอาจจะมีข่าววิวาข่าวมงคลหรือโชคลาภรางวัลที่หนึ่งรอท่านอยู่ก็ได้ นะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเงินนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ